สวัสดีค่ะหนิงมาพาแซ่บมาแล้วค่ะ มาค่ะพี่น้องมื้อนี้มากินตำบักหุ่งยามแลงนำกันเนาะจ้ะกับต้มหอยนาจ้ะพี่น้องหอยขี้กระต่ายบ้านเราเนาะจ้ะมากินกับน้องสาวหล่าจ้ะ
จ้ะส้ม
ส้ม
ส้มซ่าค่ะพี่น้อง มา
กินเลยเนาะล่ะ <laughs>
กิน มามามาค่ะพี่น้อง แซ่บๆนำกันค่ะ
จ้ะมาเที่ยวหาน้องเนาะจ้ะกินนำแซ่บๆไปนำกันเนาะจ้ะ
ยามดึกค่ะพี่น้อง พากันลุกมากิน
ไปเอาเลยเนาะล่ะ
ส้มตำ ตำบักหุ่งเนาะ ก็สิว่าส้มตำก็ได้
อืม ตำบักหุ่งอื้อฮือรสชาติแบบ
ศอกสิ อั่น ถืกกันซะเดะบัดนี้
บ่เป็นหยังล่ะเอาใส่หน่วยบักหอยเลยเนาะโอ้ได้
หอยขี้กระต่ายค่ะ
ได้แต่หัวเอื้อย
มันคือกัน อื้อ ใส่ปูนามาพร้อมเนาะเอื้อย
อื้อฮือปูนาตัวกำลังดีเลยเนาะล่ะ
จ้ะ
เออสิใส่ตัวละคำแล้วนี่
หือ ผักมี อั่น มีทูนค่ะ ผักกันจอง
<laughs>
ผักหยังเอื้อย ผักกะแยงค่ะ
ผักขะแยงแต่ข้าจะกินฮอดแต่บ่เว้า <laughs> เข้ากันดีตั่วล่ะนางผักขะแยง
<chuckles> แม่นบ่เอื้อย มันหอมเนาะ
อืม หอม
หือ เข้ากันดีกับปูนาพร้อมหั้นนะ
อืมนั่งคุยกันแล้วก็คิดอยากกินตำบักหุ่งจ้ะพี่น้องชวนน้องตำบักหุ่งกินมาล่ะวะ
<chuckles> สี่ทุ่มแล้วค่ะตอนนี้
<chuckles>
เสียง เสียงแมงค่ะพี่น้อง แมงธรรมชาติ เสียงแมงเสียงอันเรไรนะคะ เสียงเขียดนำเนาะเอื้อย
แม่นล่ะ
บรรยากาศแบบนอนนานะคะ
อั่น ได้ควงเลยเด้อนาง
อืม
<laughs> ธรรมชาติแบบดีเลยจ้ะพี่น้อง อั่น บ้านน้องเพิ่นอยู่ทางเหนือเนาะจ้ะ เพิ่นธรรมชาติแบบอย่างดีเลย
ควงก่อนเอื้อย
<laughs>
<chuckles> ควงหอย <chuckles>
ควงยังบ่อยากออกนั่นล่ะ
ว้ายหลุดซ้ำ นั่น
หือ หือ
เกือบเข้าตา <chuckles> ขอโทษและขออภัยหลายค่ะ <chuckles>
<laughs> หอยบ่ทันนั่น
หอยกลิ้งค่ะพี่น้อง
<laughs>
หอยแล่นหนี
หอยแล่นหนี กรุบๆดีเนาะล่ะ
จ้ะ
ปูตัวน้อยๆก็มันเนาะล่ะ
อืม
เออสิจกอยู่มันเนาะ อืม เห็นหอยลืมข้าวปุ้นเดะนี่
แม่นแล้วเนี่ย
อืม เอามือเลยเดะ อืม ลืมแบ่งกันเนาะ ทีแรกเนาะ <laughs>
มือโลดเอื้อย เอาโลด หยุมเอาโลด
หยุมมาเลยเนาะล่ะเนาะ
จ้ะ
ทางนี้เด้อ
หือ แม่นหยังล่ะเอื้อย <chuckles>
<laughs> เสียงหยัง
มะขามหล่นค่ะ
<laughs> แนมหน้ากันบัดหนึ่ง
อย่าแล่นเด้อ <chuckles>
<laughs>
อือ คิดฮอดแต่ยังน้อยเนาะค่ะ
อืม
ตำบักหุ่งยามคืนจั่งซี้ค่ะ
ยามมื้อเช้าไปเก็บ อั่น ทางน้ำไหลเนาะหล่ะเนาะ บักหอยเนาะ
อือ มันลอยอยู่บ่เอื้อยหรือว่า
อืม มันเกาะอยู่นำหม้องน้ำไหล หม้องเพิ่นลงรีนั่นนะ
จ้ะ
น้ำลงรีนั่นนะ เดี๋ยวนี้หากินยากแล้วเนาะล่ะ
หายากล่ะค่ะทุกมื้อนี้ หือ เสียง อั่น ส้มคือเปลี่ยนน้อบัดนี้
<chuckles>
อือ
ฮ้วย เหี่ยเดะนี่นาง
หยังเอื้อย หยุมเอาโลด
<laughs> เหี่ยเดะนี่แนวนี้
แซ่บบ่เอื้อย
อืม <chuckles> แซ่บจนบ่ปากบ่เว้าแม่ล่ะเอ้ย <laughs> เอ้ยแซ่บจนบ่ปากบ่เว้า
อืม <chuckles>
นั่งกินมุบๆอยู่ล่ะ <chuckles> กินยามใดก็แซ่บเนาะนาง
จ้ะ
บ่ปากได้ปานนี้เอื้อย <laughs> กินมิดอิ่มเค็ม
อืม มันแซ่บเนาะค่ะ แซ่บแล้วก็เว้าบ่ได้
<laughs>
อือฮึ ปูนาค่ะ
ยังนั่ง <laughs> อืม
หาผักกะแยงค่ะ <chuckles>
เข้ากันดีเนาะผักกะแยงเอามาหน่อยพุ่นนั่นล่ะ
จ้ะ จ้ะ
ปูนาตัวละคำเลยเนาะนาง ใส่เลยเอื้อย <laughs>
แซ่บ เอามาดองเองค่ะ เออ เอื้อยคือจิ้มออกได้
<laughs> หมุนล่ะหมุน อ้อ
หือ แมงค่ะพี่น้อง ไฟมันมาหาไฟ พู้นน่ะ
เอานั่ง
หือ
อันนี้ได้คดมันแล้วเนี่ย
อืม
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
อืม
อืม
เค็มไหม <laughs> บ่ค่อยขึ้นเนาะล่ะ
อั่น มีเพิ่น พี่น้องเพิ่นแนะนำมาว่า นั่น ๆ ๆ ได้แล้วเอื้อย
อืม อืม
ให้ ต่อยก้นมันนะเอื้อย
อืม น้ำจิ้มมันจะขึ้นบ่
จ้ะ
อ๋อ บ่ทันได้ลองเบิ่งเนาะ แต่ยังน้อยเนาะล่ะ ถุงละสองบาทเนาะ กินยามใดก็แซ่บ
ตำบักหุ่งหน้าโรงเรียน
อืม
ซื้อตั้งแต่เที่ยงพู้นค่ะพี่น้อง
อ๋อ
เอาไปกินยามบ่ายสามพู้นนะค่ะ เนาะ แม่นเนาะ
ยัดใส่กระเป๋าไว้เด้อ
<chuckles>
อืม อันนี้ออกอยู่เดะนาง
จ้ะ
<chuckles>
เป็นจั่งใดเอื้อย <chuckles>
แซ่บคักล่ะ
นั่น มาอีกแล้วค่ะ
อืมมาอีกแล้ว
เสียง เสียงธรรมชาติค่ะพี่น้อง
<chuckles> อื้อฮือ <laughs> หือ ได้ฟ้าวกินฟ้าวไปเดะนี่ <laughs> อืม
เอาเบิดเสยเนาะแหละ
เบิดเสยล่ะ อืม ว่ามันสิบ่เบิดเนาะ
เดี๋ยว
แซ่บ ถาดบักใหญ่หนึ่ง อืม ส่วงบ่
เอาไหมเอื้อย อืม
เอาเอื้อยให้น้อง
แฟนรอ สุดท้ายค่ะ
<laughs> เอาล่ะเอา ใส่กับมะระคำสุดท้ายนี่เลย นั่นล่ะ
อืม บ่แซ่บก็ว่าบ่เป็นเนาะค่ะ
เนาะ ส่วงบ่บัดนี้
อืม
<laughs>
ส่วงหวัดส่วงไข้บัดนี้ <coughs>
ป่ะ ไปละค่ะพี่น้อง จั่งใดคลิปนี้นี่ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะจ้า พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะ แซ่บแล้วมื้อนี้ดึกแล้วพากันน้องไปนอนก่อนจ้า มาเยี่ยมหาน้องก็ได้ อั่น ดึกๆก็ปลุกน้องมากินตำบักหุ่งเนาะจ้า จั่งใดก็หนิงก็ขอฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้หนิงแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้หนิงแหน่เด้อค่ะ แล้วก็
อืม
คลิปนี้หนิงก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า <laughs> ยังเว้าบ่ทันเก่ง
จ้ะ หนิงมาพาแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง หนิงมาพาแซ่บ
<laughs>
Channel เนาะค่ะ Channel เนาะ
ค่ะ หนิง
กับสมซ่าพาแซ่บค่ะ
ค่ะ
ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ่ได้ฝากช่องให้น้องเสย
บ่เป็นหยัง
<laughs>